ครับผมสวัสดีครับ วันนี้พาพี่น้องทุกคนนะครับ มาเที่ยวชมนะครับ บรรยากาศที่ตลาดสดอาเขตจังหวัดพะเยานะครับ เทศบาลเมืองพะเยานะครับ นี่ตอนนี้เราก็อยู่ทางเข้านะครับ ทางเข้าตลาดนะครับ มาครับเรามาเที่ยวชมตลาดอาเขต เทศบาลเมืองพะเยากันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านชิดพาณิชย์นะครับ ร้านชิดพาณิชย์ ก็จะมีผลไม้นะครับ ผลไม้ขาย อะโวคาโด วันนี้เรามาสายหน่อยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะของจะเยอะอยู่หรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นลองกองนะครับ พืชผักสวนครัว ผักสดๆสวยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าข้างในตลาดนะครับ เป็นพวกขายเสื้อผ้านะครับ เข้าไปข้างในตรงนี้นะครับ ในซอยตรงนี้พวกขายเสื้อผ้าของใช้นะครับ หม้อไห ทัพพีของใช้ต่างๆนะครับ เข้าซอยนี้นะครับ แต่วันนี้เราจะพามาชมดูตลาดของกินนะครับ โอ้โหนี่ขนมหวานเยอะแยะเลยนะครับ นี่ก็ดอกไม้ นี่ดอกแตกอะ <laughs> ดอก นี่ครับดอกสวยๆครับ โอ้โห นี่ครับใครต้องการดอกไม้ไป วัดนะครับ ไปจัดงานพิธีต่างๆมาได้เลยนะครับที่ตลาดสดอาเขตพะเยานะครับ มาหาป้ายายอะไรนะครับ ยายฟองนะครับ อยู่ ตรงข้ามกับอันเจริญเลยนะครับก๋วยเตี๋ยวอันเจริญนะครับ เดี๋ยวเรามาเที่ยวชมดูนะครับว่าจะมีของอะไรที่เราจะซื้อไปทำกับข้าวกินได้บ้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนปลานะครับปลานิลปลานิลปลาดุก
สองเท่าล่ะ
โอ้ ปลานิลตัวสวยๆเลยครับ นึ่งก้อยลาบต้ม แกงได้หมดครับนี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นทางที่เรา เข้ามาตอนแรกนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพืชผักนะครับ นี่ครับจิกกุ่งจิกกุ่ง <laughs> นี่รถถังเนี่ยปะ นี่อย่างใด <laughs> นี่อย่างแต่ นี่ครับ ใครต้องการจิกกุ่งก็มาได้เลยนะครับตลาดสดอาเขตพะเยา อยู่หน้าร้านกลางเวียงเลยนะครับ กลางเวียงคอสเมติก
จานละ50 บาท
เฮ้ยผักกูดผักกูดผักกูดครับผักกูด หมอน้อยบะแตง บะทั่ว ผักแคบ ฟักทองมีหมดนะครับ นี่ครับโอ้ย ผักสีสันสวยงามน่ากินครับ
นี่เอาอะไรไหม
ตรงนี้ก็เป็นกะเพรา
กะเพรา5 บาทโหระพาก็5 บาท
ตลาดจะยาวยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะครับ
อย่าเฝ้ากระโดดเข้ามาเด้อพี่ ตาก็ลง บ่แม่นสามี
เดินมาถึงจุดนี้ตรงหน้าร้านขายยารุ่งอรุณโอสถนะครับก็จะมีซอยเข้าไปในตลาดอีกทีนะครับก็เป็นเขียงเนื้อนะครับเขียงเนื้อหมู เนื้อวัวเนื้อควาย ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูโซนข้างนอกก่อนนะครับ ความจริงถ้ามาเช้าๆกว่านี้ก็จะของเยอะเยอะกว่านี้นะครับตอนนี้เรามาสายนะครับวันนี้มาสายหน่อยนะครับพอดีเลิกงานก็ออกมาเก็บภาพ ให้เพื่อนๆผู้ชมนะครับพี่น้องได้ชมบรรยากาศตลาดสดพะเยานะครับ นี่ร้านนี้ส่วนมากจะมีของแปลกๆนะครับเรามาดูกันนะครับ แล้วนี่ของจะได้ลงๆเนี่ย
มันมีอย่างขายแล้ว
ขายหมดแล้ว นี่ครับ ที่คนสวยเรา ร้านตรงนี้จะอยู่หน้าร้านหมูอินเตอร์นะครับจะมีของแปลกๆเยอะนะครับ ปกติจะมี ของป่าเยอะเลยนะครับ มีปลาไหล เดี๋ยวเราพาชม ไป ทั่วตลาดก่อนนะครับ ยังไม่มีอะไรสะดุดใจนะครับที่ว่าจะต้องซื้อไปทำกับข้าวนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นร้านยายแป๋วนะครับนี่ยายแป๋ว หน้าร้านมาลัย เอกชัยสังกพันธ์ ตอนนี้ยายแป๋วมีต้มจืด ขั้วหน่อไม้ ลาบหมูคั่ว
แป้ไปไหนป้า
นี่ห้องแกงยังก็เนี่ยน้องแป๋ว
แกงหมูเต้โพ
แกงหมูเทโพเนี่ย
เขียวหวานไก่
แกงเขียวหวานนะครับโอ้ สีสันหน้าตาน่ากินมากเลยนะครับ เชิญมาอุดหนุนร้านยายแป๋วได้นะครับหน้าร้านมาลัยสังฆภัณฑ์นะครับ วันนี้ป้ามาแอลนะครับบรรยากาศตลาดสดอาเขตพะเยานะครับ
มันขวายแล้วต้องมาแต่เช้า
ครับผมวันนี้ก็พามาเที่ยวตลาดอาเขตพะเยานะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ ช่วยกดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ
คนสวยกระจายกระจาย
นี่ครับร้านขายเสื้อผ้าขายขนมก็มีนะครับนี่เจ๊เจ้าของร้านนี่สาวสวย
เอาเลยเลย
สุดยอด ครับเดี๋ยวพาไปเที่ยวข้างในตลาดนะครับ
ขายขนมด้วยขายเสื้อด้วยค่ะ
ครับเชิญมาอุดหนุนได้เลยนะครับ หน้าร้านมาลัยนะครับมาลัยสังฆภัณฑ์นะครับ นี่เรามาโซนข้างในนะครับโซนข้างใน ดูว่าจะมีอะไรหรือเปล่านะครับ ขิง ตรงนี้ก็มีเขียงหมู ตรงนี้ก็เป็นจุดโซนขายส่งนะครับขายส่งผักสดนะครับ มีทุกอย่าง
มันมาขายที่สองไอ้นี่คนขอซื้อมาขาย ไอ้ขาประจำ
หน่อไม้ดองผักดองนะครับ ข้างในตลาดสดอาเขตเทศบาลเมืองพะเยาก็จะเป็นโซนขายส่งนะครับ วันนี้ตั้งใจว่าอยากจะได้รถด่วนนะครับ แต่เรามาสายเกินไปนะครับหมดนะครับ นี่ครับ ปูดองปลาร้า มาอุดหนุนได้เลยนะครับในตลาดสดอาเขตเทศบาลเมืองพะเยานะครับ นะครับเดี๋ยวเราพาไปชมโซนเขียงหมูนะครับ เขียงหมูเขียงจีนนะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็สู่โซนด้านในนะครับด้านในตลาดสดอาเขตนะครับ เรามาดู โซนเนื้อ กันนะครับ มายั่วน้ำลายนะครับยั่วน้ำลายแตกนะครับ นี่ก็เป็นเขียงหมูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนขายเนื้อนะครับ ก็แบบว่าพอรถด่วนกับมด ได้ปัดจิ้นแกงนะจ๊ะอัน <laughs> เนื้อสวยๆเลยนะครับนี่ จิ้นแกงครับจิ้นแกงเนื้อแกงเนื้อแกง
แล้วเธอจะต้องเลือก
มาหารถด่วนกลายเป็นได้จิ้นแกงไปเห็นแล้วครับตอนนี้นะครับ
เอาเนื้อแดงมาจากสองขีด เอาขนมหวาน เอาไปเลย เอาไป
นี่ครับเขียงเนี้ยเขียงเนี้ย ตอนนี้เราได้เนื้อแกงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเพียด้วยสักหน่อยนะครับ ขอเพียด้วยนะครับ แกงอ่อมแกงอ่อม จะเฮอนะครับเนี่ย กี่บาทนะ200ครับ ครับเอา เพียนักน้อยก็ได้ เอาผม เอาจิ้นหลาบเนี่ยให้ผมถุงร้อยสักถุงได้ไหม ถุงร้อย ได้เนื้อแกงนะครับเนื้อแกง200นะครับ เนื้อแกง200 บาทแล้วได้ เนื้อไปทำซ่านะครับ ครับ กินซ่าเห็นลอยนะครับ เนื้อสวยๆเลยครับโอ้โห หยั่วน้ำลายครับหยั่วน้ำลายแตกครับซ่าครับซ่า เขียงเนื้อนะครับเขียงเนื้อ ในตลาดสดอาเขตเทศบาลเมืองพะเยานะครับ อันนี้ชุด100นะครับ กินคนเดียวนะครับกำลังดีครับไม่รู้เหลือนะนี่นะ1 2 3 500ดีกว่า นี่ครับได้จิ้นแกงถุง200นะครับ กินลาบกินซ่าถุง100นะครับ เรียบร้อยครับ ลืมพริกลาบ ครับ นี่เดี๋ยวเราไปหาซื้อผักไผ่หอมด่วนนะครับ ครับผมก็จบสำหรับคลิปนี้นะครับพาเที่ยวชมตลาดสดอาเขตเทศบาลเมืองพะเยานะครับ ตรงโซนนู้นก็จะเป็นเขียงเนื้อเขียงหมูหมดเลยนะครับ เข้ามาโซนข้างในตลาดสดอาเขตนะครับ ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ